NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสาน
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวความปลอดภัยบนถนนของท้องถนนบ้างก็คือในเรื่องของทางม้าลายที่ต้องมีการสร้างจิตสำนึกกันเกิดขึ้นค่ะทางกาฬสินธุ์ค่ะได้มีการเร่งรณรงค์ค่ะสร้างจิตสำนึกและก็การสร้างเครือข่ายเกี่ยวกับการใช้ทางม้าลายค่ะ
ค่ะ
นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเปิดกิจกรรมการรณรงค์สร้างจิตสำนึกและการสร้างเครือข่ายเกี่ยวกับการใช้ทางม้าลายค่ะที่บริเวณจุดทางข้ามหน้าโรงเรียนอนุกูลนารีโดยมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจรัฐวิสาหกิจผู้นำท้องถิ่นค่ะแล้วก็ภาคีเครือข่ายเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยเพื่อร่วมสร้างความตระหนักและก็รณรงค์สร้างจิตสำนึกในการใช้ทางม้าลายค่ะ
ค่ะทางนี้นะคะที่ผ่านมาทางศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะก็ได้ดำเนินการขับเคลื่อนงานด้านความปลอดภัยทางถนนอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนนะคะให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะโดยได้จัดกิจกรรมรณรงค์นะคะเพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามจังหวัดก็ได้ทำการปรับปรุงบริเวณทางข้ามให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะโดยดำเนินการทาสีตีเส้นพื้นที่จราจรทางข้ามค่ะตอนนี้อย่างที่เห็นในภาพณตอนนี้นะคะ
ค่ะโอ้โห
ก็กำลังทาทั้ง
ร่วมกันหลายภาคส่วนเลยเนาะน่ารักกันมากๆเลยค่ะ
สีแดงสีขาว จะได้เห็นชัดมากขึ้นค่ะซึ่งและผู้ข้ามถนนนะคะก็จะได้เห็นชัดเจนค่ะซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะก็ได้ขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันค่ะ
อืม ค่ะส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะรณรงค์ Kick Off สวมหมวกนิรภัยทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะและมาตรการกวดขันวินัยจราจรซึ่งการจัดกิจกรรมดังกล่าวค่ะได้จัดขึ้นพร้อมกันแบบครอบคลุมทุกอำเภอค่ะโดยมีเป้าหมายช่วยลดความเสี่ยงและความรุนแรงของการบาดเจ็บที่ศีรษะค่ะและลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตเพื่อสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่ขับขี่ค่ะและล่าสุดค่ะจัดกิจกรรมรณรงค์สร้างจิตสำนึกและการสร้างเครือข่ายเกี่ยวกับการใช้ทางม้าลายในชื่อโครงการว่าทางม้าลายปลอดภัยวินัยดีค่ะ